สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีน้องชวนไปกินราเมง ผมก็เลยต้องลองไปดูหน่อย เห็นน้องบอกว่าอร่อยมาก แต่พอเห็นเมนูผมก็สั่งเลยทงคัตสึราเมงที่นี่เขาขึ้นชื่อมาก เด็ดของร้านก็คือน้ำซุปกระดูกหมูที่อร่อยเข้มข้น แต่ที่สำคัญร้านนี้เขาทำเส้นเองด้วยนะครับ เป็นสไตล์ฮากาตะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเส้นสไตล์ฮากาตะมันเป็นยังไง รู้แต่ว่าพอมันเข้าปากแล้ว โอ้ย มันละมุนมาก นุ่มเหลือเกิน บอกไม่ถูก อยากให้ลองมากินด้วยกันจังเลย ที่นี่อาหารเครื่องเคียงก็ยังมีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไก่คาราเกะ แล้วก็เกี๊ยวซ่าที่ผมสั่งมาเพิ่มเติมด้วย พอดีวันนี้ไม่ได้กินข้าวกลางวันกับข้าวเย็น ผมก็เลยซัดซะเรียบเลยครับ ทั้งบะหมี่เย็น แล้วก็ทงคัตสึราเมง เกี๊ยวซ่า ไก่ทอดด้วย ตบท้ายด้วยชาเขียว และนี่ก็คือหน้าตาเมนูนะครับ มีข้าวหน้าปลาไหล ข้าวแกงกะหรี่ ซึ่งวันนี้ผมอยากกินมากแต่อดนะ เพราะว่าหมดเร็วจริงๆ ราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ เครื่องเคียงก็มีหลากหลาย รับประกันความอร่อยจริงๆ ใครอยู่ย่านบางนาตราดนะครับ มาได้เลยนะครับ ร้านเอบิซึราเมงนะครับ อยู่บริเวณบางนาตราด กม. 6.5 นะครับ ที่ปั๊มเชลล์นั่นเอง ใครผ่านไปผ่านมาก็น่าจะเห็นกันอยู่ ร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นั่งสบายนะครับ แต่อากาศเมืองไทยก็ยังร้อน ไปชมจันทร์ดีกว่า